น้ำเงินของฉมวกเพชรครับ มุมแดงนี่คฑาเพชร เพชรด้วยกันแล้วน้องแชมป์ลงท้ายด้วยเพชรครับ อยู่ในทีมของสังกัดของเกียรติเพชรครับศึกแห่งศักดิ์ศรีมีคุณภาพเป็นเลิศ
ส่วนโดยโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรครับ เป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ผลงานของโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรก็ร่วมกับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับ แล้วก็ทุกวันอังคารนะครับโปรโมเตอร์ดาวรุ่งพุ่งแรง ดาวรุ่งพุ่งสู่ดาวอังคารครับ แชมเปี้ยนดนุชการอ่อนวิมลกับมวยไทยน็อกเอาท์นะครับราชดำเนินน็อกเอาท์
ครับผมนึกว่าจะเป็นดาวรุ่งผีพุ่งใต้ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> นี่ถึงขนาด จัดวิวเพชรโกศลชกเลยนะ
ใช่ครับคู่เอกคู่รองนี่แก้วนาคาครับ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะครับแสดงว่าเกียรติเพชรตอนนี้มวยเหลือเพียบ
ครับ เหมือนกับว่าเอาไปอุ่นเครื่องก่อนดีกว่าครับ
ครับผม
ครับมีเก่าไปใหม่ขึ้นมาตลอดแล้วครับในสังกัดของเกียรติเพชรเราครับ แต่ว่ามีมวยโด่งดังแถวหน้าครับมวยเกียรติเพชรนี่นักมวยทุกคนต้องสร้างฟอร์มตัวเองแบบขั้นบันไดครับไม่มีการให้เรียนลัดครับ คนอยู่อนุบาลก็ต้องเข้าประถมจากประถมเข้ามัธยมมัธยมเข้ามหาลัยครับ ไม่มีประถมแล้วเข้ามหาลัยครับไม่มีการเรียนลัดครับ
ไม่งั้นนี่แม่เวลาตกลงมาจะเจ็บนะครับ บางทีอาจจะเสียมวยได้ครับค่อยๆเจรไนไปทีละขั้นตอนครับ มันก็จะเป็นมาตรฐานของนักมวยด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักมวยทุกคนนะครับ ชั่วโมงนี้นี่ต้องบอกว่าต่อยมวยก็รวยได้จริงๆครับ มีโปรโมชั่นหลากหลายครับจัดให้ชกครับแข่งขันกันแจก ทั้งเรื่องค่าตัวและก็เรื่องของเงินรางวัลเงินอัดฉีดเงินโบนัส เป็นช่วงเวลาทองจริงๆครับ3 ยก 5 ยกถ้าเกิดได้รับโอกาสลุยมันให้หมด
กลายเป็นว่าผลประโยชน์นี่ตกอยู่ที่น้องๆนักมวยทุกๆคนเลยครับรวมไปถึงการจับมือของโปรโมเตอร์ก็จะได้ดูของดีของแปลกด้วยครับดูอย่างวันนี้ครับ
ครับ
สิ่งที่มันไม่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับวันนี้นี่รวมกันที่เดียวเดี๋ยว3ศึกครับ
ใช่ครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
<laughs> ครับ
ช่วงแรกก็เป็นศึกเจ้ามวยไทยครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่นี่เป็นเฮดหลัก และก็เนี่ยครับรายการที่2ครับทาง PPTV HD ช่อง 36 ของเราครับ ทีมงานเกียรติเพชรเป็นหลักนะครับ แล้วก็รายการต่อไปนะครับช่วงต่อไป 17 นาฬิกา
ครับ
ผลงานศึกจิตเมืองนนท์ครับซอเอสุนทรีโลหะพืชแล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้วเป็นหลักครับ
ครับ
แต่ว่ามีการประสานมือร่วมใจแลกเปลี่ยนมวยกันนี่คือกำไรคนดู
ครับก็เรียกว่าสามัคคีคือพลังครับ มันต้องรอดครับถ้าอยู่ใครอยู่มันเนี่ยโอกาสมันรอดมันก็ไม่เหมือนรูปโอ้ยหมัดซ้ายครับฉมวกเพชร โอ้ทำท่าเซหน่อยๆครับมาเกือบไปครับหมดยกพักให้น้ำก่อนครับ
ประธานดิ่งท่านเองก็เป็นนายกสมาคมนายขนมต้มแห่งประเทศไทยครับ ไปให้กำลังใจกันสร้างลูกหลานหน้าใหม่ๆขึ้นมาประดับวงการมวยครับ เนี่ยครับต้องได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้แต่ตอนนี้บนเวทีครับ เดินทางมาไกลแล้วนะครับทั้งฉมวกเพชรและก็คฑาเพชรวันนี้อยากจะไปต่อครับด้วยชัยชนะครับ
ไปครับไปต่อเดินเข้าหาก่อนครับ รุ่นน้อง ดื้อไหมครับวันนี้ครับตีครับวงในคฑาเพชรดูทางนั้นเจ้าฉมวกเพชรยังกดไว้ก่อนครับไม่ให้ขึ้นคอง่ายๆครับ เอาครับตีกันไม่ได้ก็แยกออกมา
ใช้ความพยายามต่อครับคฑาเพชรมวยเข่าครับสังกัดสิงห์มาวินนี่ ประเภทเพลงเข่านี่ไม่มีเป็นสองรองค่ายอื่นครับ ถือว่าเป็นเจ้าตำรับก็ว่าได้เอาไล่เข้าไปครับเร่งเข้าไปแต่ว่าฉมวกเพชรมารุ่นพี่ครับ ใจเย็นครับค่อยโต้ค่อยเถียงค่อยกันค่อยเลาะค่อยเล็มตั้งกำแพงเอาไว้
เดินต่อนะครับ นี่ครับ สิงห์มาวินครับค่ายมวยคุณภาพได้รับการการันตีหลากหลายรางวัลครับ ทั้งในภาพรวมของค่ายและก็ ความสำเร็จส่วนตัวของนักมวยครับเพิ่งมีการฉลองแชมป์เร็วๆนี้ครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้วครับอ้าวคึกเป็นม้าเลยครับคฑาเพชรแต่ว่าโดนเวียงครับ
เอาครับยังมีเหลี่ยมตัวมาช่วยครับบิดออกแต่จังหวะนี้แม่กว่าจะลุกขึ้นมาได้ครับต้องแงะหน่อยครับเดินต่อขยับมาเจอทีบสกัดไว้ก่อนครับคฑาเพชรไม่สนครับถึงตัวตี รวบไว้ตีซ้ายครับเอาครับเริ่มที่จะใช้ความสดครับตี ไปเรื่อยฉมวกเพชรพยายามไล่แขนสู้เจอตีของคฑาเพชรเข้าไป
หนทางยังอีกยาวไกลครับนี่เพิ่งยกสองอยู่แต่ว่าเกมเร่งครับ คฑาเพชรกางเกงสีดำแถบแดงเนี่ยเร่งเหลือเกินครับดูฮะตีเข้าไปเป็นแผนใครแผนมันแล้วครับมั่นใจในเกมครับเพลงเข่ามั่นใจในพลังปอดครับเอาแล้วครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับฉมวกเพชรในวันนี้
โอ้โหเด็กดื้อครับคฑาเพชรครับ นี่ครับเดินเข้าหาครับก็ปะชะดะแล้วครับตอนนี้เรียกว่าเกมของเขานี่คือรู้เขารู้เราเลยนะครับหมดไปเรื่อยครับ หมดไม่หมดไม่รู้ครับแต่ว่าใส่ไปก่อนครับเปิดก่อนได้เปรียบเอาตีเข่าซ้าย พยายามจะสอดในคืนนะครับจากด้านของคฑาเพชรแล้วก็นี่ครับต้องอาศัยเหลี่ยมตัวแบบนี้ครับ ไปต่อครับคฑาเพชรโดนงัดศอกครับต้องนุยครับ
เอาครับล้มลงไปครับทีบอีกทีหนึ่งครับฉมวกเพชรเตะซ้ายครับคฑาเพชร ดื้อยังดื้อครับเดินเข้ามาขยับยังไงครับโดนดักเข่าครับเสียบเข่าขึ้นไปครับ เสียบซ้ายครับเจอผลักออก
โอ้ใจเย็นเหลือเกินครับฉมวกเพชร ชกแบบมีเชิงครับ นี่ฮะศิลปะมวยไทยต้องมีการวางแผนต้องมีการแก้เกมแล้วครับใช้สมองมวยครับแต่ว่าคฑาเพชรไม่สนครับชนตลอดครับนี่ทีมงานของคฑาเพชรครับ
หมดยกที่สอง
ครับ แดงนี่เป็นคฑาเพชร
เดินเร็วเหมือนเดิมครับคฑาเพชรโอ้ยดักแทงซ้ายครับฉมวกเพชร งัดลูกประสบการณ์ครับความเก๋าและก็แหม จังหวะนี้นี่คือหลวมไม่หน่อยครับคฑาเพชร ไม่เป็นไรครับล้มได้ลุกขึ้นมาเร็วพร้อมจะสู้ต่อเอาอัปเปอร์คัตขวาเอาซ้ายเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายโต้ไปแทงซ้ายครับคฑาเพชรผลักออกครับฉมวกเพชร
ผลักออกครับดูตั้งครับเข่าวงในครับไม่สนครับทางด้านคฑาเพชรตีครับถึงตัวรวบไว้รวบแล้วดันล้มลงไปเททิ้ง
เอาละครับมีเหลี่ยมมาช่วยต้องระวังด้วยนะครับ กรรมการบอกแยกต้องแยกครับไม่อู้ไม่เผาเวลาดูครับ พยายามแก้เหลี่ยมเข่าครับล็อกไว้เหนียวเลยทางด้านฉมวกเพชร
รัดเอวครับรัดเอวครับแทงซ้ายครับโอ้ยจุกเลยครับโอ้โหแล้วเสียบซ้ายเสียบขวาครับ เรียบร้อยเลยไหมครับโอ้โหกองอ่อนย้อนเลยครับคฑาเพชรสิงห์มาวินครับเนี่ยครับเจอลูกหนักของฉมวกเพชรเข้าไป
โอ้นี่ครับจบเลยครับ ยกที่3เท่านั้นครับ
นานๆออกทีแต่ออกเจ็บเลยครับชนะไปแบบไม่ครบยกไม่ต้องพึ่งคะแนนแล้วครับทางด้าน ฉมวกเพชรแอดสันป่าตองครับเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่3ครับ กรรมการไม่นับเลยครับเพราะว่านักมวยไม่สู้แล้วครับเจ็บจุกเลยครับจอดด้วยฮะนี่ฮะผู้ชนะครับ
มาดูกันครับว่าจังหวะไหนครับนี่ครับพลิกจังหวะนี้ล้มลงไปครับ แล้วดูครับ ยังเป็นอีกช็อตหนึ่งครับ นี่ครับ เข่าครับจึกเข้าไปโอ้โหตัวโก่งเลยครับ จุกเลยครับนี่ครับ
ครับจุกแต่ดอกแรกแล้วครับดอกหลังนี่แถมครับ เราไปพักโฆษณา